ปากกา รับแทงก็ได้แต่ถ้ามึงเสียขึ้นมาอย่าเสือกหนีกูนะ
1 ล้านเหรอ
ครับ1 ล้าน ชนะชัวร์เลยวงในเขาบอกมา คู่นี้ล้มมวย ไป ใจ น่าดู อ้าวเชี่ยแล้วไง
กูให้เวลามาถึงพรุ่งนี้ถ้ามึงเอาเงินล้านหนึ่งไปจ่ายให้เสียไม่ได้มึงตาย
สเปคกูเลยอ่ะ
มึงชอบใช่ไหมเนี่ย
ขาวสวยหมวยเซ็ก เสียปูมันเซียนไพ่นายจะสู้มันยังไง
สู้มันไม่ได้ก็โกงมันสิว่าไอ้ส้นตีน
โต๊ะของเสียปูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปเล่นได้ง่ายๆนะ
มันเป็นเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตของพวกเราทุกคนนะ
เจ้าของบ่อนปกติไม่ค่อยมาลงมาเล่นกับลูกค้าหรอกยกเว้นใน VIP กระเป๋าหนักๆ
คือพลาดไม่ได้พลาดไม่ได้ที่สุดเลยอะ
เมื่อไหร่เราจะได้แต่งงานกันสักทีละโต๊ด
โต๊ดขอเวลาหน่อยอะ
น้องจ๊ะเดี๋ยวสิจ๊ะ
กินเหล้าเยอะๆมันไม่ดี
มันจะแดกก็แดกเอ้า
เอาเหล้ามากินดิ เสียครับ แม่มึงตายอ่ะแม่มึงตาย
แม่ตายครับ
ไอ้สัสมึงผลักมันต้องต้นตีนไปทางนี้เลย คิ้ว2ปาก5แก้ม7ใช่ไหม นม6
เฮ้ยหู8นมก็ต้อง9ดิ
ไม่ใช่กูบอกอีเนี่ยนม6
สีตั้งใจอ่ะ